สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ได้ไก่มาครับ มื้อนี้ก็สิเสนอเมนูเป็นแกงอ่อมเนาะครับ แกงอ่อมไก่เนาะครับ นี่ครับ อ่อมเป็นอ่อมไก่บ้านเนาะครับ อ่อมไก่บ้านใส่ผักชีลาวแซบๆเนาะครับเนาะ หอมๆผักชีลาวเลยครับ ใส่บักเขือนำครับ บักเขือนี่ครับ เป็นบักเขืออ่อนเนาะครับ ได้ไก่มาแล้วก็ล้างใส่หม้อครับ เอาตะไคร้ใบมะกรูด หัวข่าใส่เนาะครับเนาะ แล้วก็เราก็มาเตรียมเครื่องนะครับ พวกผักเนาะครับ ผักก็สิมีบักเขือ ผักชีลาว แล้วก็ผักต้นหอมครับ ต้นหอม เอามาปรุงในหม้อก่อนครับ ปรุงในหม้อให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะครับเนาะ อ่า ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็สิเฮ็ดเป็นครับ เบิ่งจนจบแล้วก็สิเฮ็ดเป็นครับ นี่ครับ เอามาคั่วก่อนเนาะครับเนาะ สูตรนี้ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าพร้อมเนาะครับเนาะ เอามาคั่วก่อน คั่วไปหยังครับ คั่วให้ไก่มันสุกก่อน เพื่อสิบ่ให้มันคาวนะครับ ให้มันดับกลิ่นคาว คั่วสุกแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปครับ ปิดฝาหม้อไว้ก็ต้มให้มันจนเปื่อยพู้นล่ะครับ มันเป็นไก่บ้านเนาะครับ มันก็ต้องต้มก่อน ต้มให้มันเปื่อยก่อนแล้วค่อยใส่ผักสุดท้ายเนาะครับ ถ้าเป็นไก่พันธุ์ก็ธรรมดาก็บ่ต้องต้มโดนครับ คั่วๆแล้วก็ใส่ผักได้เลย อ่า นี่ครับ ใส่ผักแล้วครับ เพราะว่าไก่สิเริ่มเปื่อยแล้วก็ใส่ผัก เอ่อ ใส่บักเขือก่อนครับ บักเขือมันเปื่อยยากเนาะครับเนาะ อ่า ใส่บักเขือแล้วแล้วก็นี่ครับ ตามด้วยผักชีลาวหอมๆเลยครับ อู้ หอมๆ มันจะแซ่บครับ ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมลงไปนี่ครับ สุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่นะครับ อู้ หอมครับ นี่เสร็จแล้วครับ บ่ต้องใส่น้ำหลายครับ อ่า เอาน้ำพอได้จ้ำ พอได้ซดหน่อยๆนะครับเนาะ คันใส่หลายมันก็สิกลายเป็นต้มเนาะครับ โอ้ เสร็จแล้วครับผม ตักใส่ถ้วยครับ โอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ